รุ่นใหญ่เลยครับตัวนี้หนักอึ้งเลยประมาณสามสิบกิโล นะฮะอะไหล่หายากมากนะครับผมดูสิครับ เป็นกองเลยครับผมเนี่ย ตัว protector ก็เสียนะฮะรีเลย์ก็พังนะครับ เป็นบอร์ดหลายชั้นมากนะทุกคน หลักๆเลยก็คืออุปกรณ์ที่เป็น พวก capacitor มันเสื่อมสภาพต้องเปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ผมพาทุกคนมารับชม ตัว Marantz ครับผมตัวโมเดล สองสามสามศูนย์ บี นะครับตัวนี้รุ่นใหญ่เลยครับตัวนี้หนักอึ้งเลยประมาณสามสิบกิโล เห็นจะได้นะ คร่าวๆนะแต่ว่าหนักกว่าทุกรุ่นจริงๆสำหรับตัว อินทิเกรตแอมป์ จะบอกว่า receiver ก็ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องรับวิทยุด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ พี เอฟ ซี ทาง สมุทรสาครนะครับผม ก็วิ่งมาส่งถึงร้านเลยนะครับผม บอกว่าเครื่องนี้เคยไปซ่อมไปแล้วนะครับ แล้วก็ซ่อมมาแล้วเสียงไม่เหมือนเดิมนะครับผมเสียงไม่ดีเหมือนเดิมเลยนะฮะ อันนี้เราก็ทำการตรวจเช็คซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ไป เยอะพอสมควรครับผม โดยเฉพาะหลักๆเนี่ยพวก ลูกบิด volume พวกนี้ นะฮะอะไหล่หายากมากนะครับผมดูสิครับ เป็นกองเลยครับผมเนี่ย ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัว protector ก็เสียนะฮะรีเลย์ก็พังนะครับ โอเคเราก็ยัดของดีให้เลยนะผมเป็นของ Omron อย่างเดียวเลยนะครับสำหรับตัวรีเลย์ อะไรเกรด audio นะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปชมด้านในนะครับ ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ นี่นะครับด้านในนะครับอันนี้เป็นภาคชุดของ เอฟ เอ็ม โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้เป็นบอร์ด protect นะครับป้องกันลำโพงนั่นเองนะภาษาบ้านๆเรา ด้านหน้าก็เป็นหน้าปัดควบคุมนะครับ เป็นบอร์ดหลายชั้นมากนะทุกคน เดี๋ยวหมุนให้ดูนะ วันนี้ผมมีแท่นหมุนก็เลยโชว์หน่อย เนี่ยเป็นภาคปรีนะบอร์ดนี้ ก็พวกรุ่นเก่านะผม หลักๆเลยก็คืออุปกรณ์ที่เป็น พวก capacitor มันเสื่อมสภาพแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นหน้า contact นะครับ ไม่รอดนะครับผมเพราะว่าอายุการใช้งานนานไปมันเสื่อมสภาพเนาะพวกที่เป็นหน้า contact พวก volume พวกสวิตช์อะไรพวกนี้นะครับผม ต้องเปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ หรือไม่ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับถ้าไม่เปลี่ยนให้ ซีพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะดูเงาเงาอย่างเงี้ยแสดงว่าเราเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไล่เปลี่ยนหมดเพราะว่ามันเสื่อมสภาพมากแล้วครับผม บางตัวก็ จากห้าร้อยเหลือแค่สองร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้เหลือแค่ครึ่งครึ่ง ก็เลยจัดการเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ดูฝั่งนี้บ้าง โชคดีที่ชุดขยายเสียงนะครับที่มันเป็นภาค Thunder Output เนี่ย มันยังโอเคอยู่นะ เนี่ยเห็นดำๆอย่างนี้แต่ว่า ประสิทธิภาพยังเหมือนเดิมครับผม เช็คดูแล้วแล้วก็ calibrate ให้ใหม่แล้วนะครับผม ยังอยู่ในสเปคนะครับไม่ต้องเปลี่ยนครับผม แท้เดิมๆจากโรงงานเลยเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไป รับฟังกันดีกว่านะครับว่าเสียงมันจะไพเราะแค่ไหนนะครับเพราะตัวนี้เครื่องก็หลายหมื่นนะครับ ราคายังสูงอยู่นะอันนี้เป็นเครื่องมือสองก็ เขาก็ยังขายอยู่ที่หลักหมื่นอัพนะครับผม ตัว Marantz ตัวนี้นะครับ ถ้าของใหม่ลองคิดดูแล้วกันว่ามันจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผม ปิด cover แล้วก็มา test เสียงให้ฟัง โอเคครับงั้นมาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับสำหรับตัว Marantz สองสามสามศูนย์ บี นะครับตัวนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะเสียงหวานแค่ไหนสำหรับตัวนี้นะผม กำลังเหลือล้นนะครับตัวนี้
เสียงครุยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฟื้นระทมค่ำคืนฟื้นคมใจเหงา คลุยครางครวญพี่หวนกัน ถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาให้หน้า จากจอ
นะฮะมี loudness ให้ด้วยนะครับผม
มหานคร
เบสแน่นมากนะครับผม
ตะครอนมิตอบจดหมาย
ดูเสีย
ได้ข่าวดี
แหลมใสชัดเจนเลยครับผมตัวนี้
ที่ชาวไร่
อันนี้แก้ไขให้เต็มระบบเลยนะครับ
ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้าพลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าแรงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวภัยกลางเคล้าน้องอ่อน
โหมดต่างๆใช้งานได้หมดนะครับผม
ต้นตาลเดียวสุดฟื้น
อันนี้ โทนโหมดนะครับผมอันนี้ถ้าเอา
ดังคนสูญสิ้น
ก็ไม่สามารถปรับตรงนี้ได้นะแต่ถ้าปรับมาโหมด in
คลุยบรรเลงเจ้ามาฟังเพลงพี่บางกลอยเอ้ยงา
แน่นะฮะ
ลาร้างหนุ่มเดิมบาง
เดี๋ยวมาขยับดนตรีขึ้นมาหน่อยนะครับผม
สุพรรณ
จะดูว่า ตัวเนี้ย นี่ สายโจ๊กกันหน่อยครับ เบสกลางแหลมมาครบเลยเห็นไหม
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องเดียวไม่เป็น ก่อนเคยช้ำใจ ได้เพชร ต้องมาโศกาน้ำตาเล็ดเธอคนเห็นก็เยี่ยม โดนเขาลอกอีกครั้ง
โอเคนะพอหอมปากหอมคอนะครับผม พี่ๆท่านไหนนะผม ชื่นชอบนะฮะ เครื่องเสียง Marantz นะก็ลองหาซื้อมาฟังได้นะผมผมว่าโอเคนะ Marantz นะครับผมเป็นเครื่องเสียงที่น่าฟังอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะสำหรับโมเดล สองสามสามศูนย์ บี นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เราจะมีอะไรดีๆมาให้ทุกคนชมอีกนะอันนี้ก็ เผื่อคนรุ่นหลังนะครับผมรุ่นหลังยังไม่เคยเจออันนี้ก็ ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้ รับชมกันนะครับผม ว่า ในโลกนี้ยังมีเครื่องเสียงแบบนี้อยู่นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ